ได้ เพราะว่ามันจะติดตรงบริเวณตรงหน้าเท้าของเราอะครับ
อืม
อืมค่ะ
ใช่ครับก็เราก็ไปปรับมาให้มันดูใส่ได้ตามรูปด้านข้างเนี้ยครับ
อ๋อด้านข้างต้องเป็นอย่างงี้
อื
ใช่ครับเพราะแต่
ม
อืม
ก่อนมันจะลงไปอย่างเนี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
อืม
อืมคือปรับให้มัน
ก็คือ รูปคนก็ยืนถ่างขามากขึ้น
ตามสรีระ
<chuckles> เพื่อที่จะรับเท้า
เออ
ถ้าเกิดตีนเปิ่มก็จะได้ใส่ได้เอ้ย
เท้าเท้ากว้างหน้ากว้างอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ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 ผมสอนภาษาอีสานวันละคำไง
โอเคตามนั้นนะคะตีนเปิ่ม
เออ เออในวันที่ตัดสินนะครับเมื่อกี้เห็นมีภาพมาด้วยบอก10คนสุดท้ายจะต้องมีการขึ้น present บนเวที
ค่ะ
เรามีการทำยังไงให้ถูกใจคณะกรรมการอืม
อืมหรือว่าคณะกรรมการเขามีการคัดสรรหรือว่าเลือกสรรยังไงบ้าง
อืม
ก็ <coughs> ก่อนจะขึ้นนะครับก็ตื่นเต้นนะพี่เป็นธรรมดานะตื่นเต้น
อืม
ก็
ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงก่อนไหมแล้วค่อย <laughs> ขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่า
คิดไหมต้องถามก่อนว่าคิดไหมว่าเราจะผ่านไปถึงรอบ10คนสุดท้าย
เออ อือหือ
ไม่คิดตั้งแต่รอบแรกก็ยังไม่คิดเลยครับว่าจะผ่านไป
อืมตอบเหมือนนางงามนะไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้มงกุฎแล้วก็ได้มาประมาณนั้น
อืม <laughs> อืมแต่ดูจากผลงานแล้วก็โจทย์ที่ให้มาก็คือถนนคนเดินอย่างที่น้องบอกก็คือมันควรจะดูสบาย
ครับ
อืม
ๆแล้วจากที่เราไปเห็นผลงานของเพื่อนๆ300กว่ากี่ชิ้นนะที่ผ่านเข้ารอบไป
438 ครับ
400
โอ้ 438
ไปเจอผลงานของคนอื่นๆคิดไหมว่าเราจะถึง10คนสุดท้าย
ไม่คิดเลยครับพี่
ไม่คิดเลย
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็คือผลงานที่เพื่อนส่งมาก็ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ก็
อืม
อืม
ความสามารถของเพื่อนก็เยอะเหมือนกันครับที่ส่งมา
อืม
อืมแล้วก่อนที่เราจะขึ้นเวทีเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ กินน้ำเยอะๆครับ
ทำไมอะไม่กลัวปวดฉี่
<chuckles>
ไม่รู้
เหรอ
เหมือนขึ้นไปประกวดร้องเพลงอะต้องกินน้ำเยอะๆอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> เออ น้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยรักษาสุขภาพเวลาเสียงจะได้แบบว่าเปล่ง
มีอาจารย์ได้เข้ามา train ไหมว่าต้องพูดยังไงบ้างให้ถูกใจกรรมการ
ก็อาจารย์ก็มาพูดอยู่ครับว่าเป็นตัวของเราครับก็คือพูดไปอย่างที่เรา
อืม
present ไป ภาพออกมาเป็นยังไงเราก็ present ไปอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็พี่ไดอาน่าที่เป็นพิธีกรของงานเนี้ยครับก็
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมอย่างงี้ครับ
อ๋อ
เออทำไปให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
เราก็ตอบไปพี่ไม่เป็นผมพี่ไม่รู้หรอกพี่จะมาถามผมทำไมว่าตื่นเต้นทำไม
อืม จริงจริงๆนี่เป็นทักษะหนึ่งเลยนะที่เยาวชนไทยยังขาด
<laughs> อืม ใช่ก็คือการพูดต่อที่ประชุม
จริงๆเรื่องของการนำเสนอ
ครับ
นำเสนออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือความคิดเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอยังไงให้ถูกใจ
ชนอืม อืม
นะครับ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าในโครงการนี้เนี่ยอาจารย์ที่เป็นที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาไหมคะสำหรับในการทำผลงานผลิตผลงานส่งเข้าประกวดอาจารย์อะไรเอ่ย
มีครับ อาจารย์ ชวนพลครับ
อื
ครับ
อืม
มแล้วอาจารย์ให้คำปรึกษาเรายังไงบ้าง
ก็อาจารย์ก็ก่อนที่เราก็จะส่งไปรอบแรกใช่ไหมครับก็
ค่ะ
อาจารย์ ก็ไปเหมือนเป็นตรวจแบบอะครับว่าเราต้องแก้แบบตรงไหนบ้างอันนี้ครับอาจารย์ก็ช่วยเราเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อื
อืม
ม แล้วตอนที่เรารู้ว่าเนี่ยแหละประกาศผลออกมาพึ่ง
อืม
ได้รองชนะเลิศอันดับ2ใช่ไหมคะ
ครับ
ณนาทีนั้นรู้สึกยังไงน้ำตาไหลปากสั่น
ปากสั่นมือกุมปากเหมือนนางงามต้องสวมมงกุฎอย่างนี้หรือเปล่าไม่คงไม่ใช่
รัวๆเออ Thank you my mom my dad อย่างนี้หรือเปล่า
เออนี่ดูจากภาพอันนี้คือเพื่อนๆที่ได้รางวัลเนาะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนมันก็งงอะครับพี่งงว่าทำไมเราได้อย่างเนี้ยเหมือนกันนะ
อืมแสดงว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจในผลงานของตัวเองเลยนะ
แต่ก็ดีใจพี่ ก็เห็นผลงานของเพื่อนๆที่ส่งก็เราก็กลัวเหมือนกันครับพี่
อืมเพราะว่าเขาก็สุดยอดทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ครับ
นะ
อืมให้ตอบแบบเข้าข้างตัวเองเราคิดว่าผลงานของเราชนะ
อืม
หรือมีความเหนือชั้นจากของคู่แข่งยังไง จากที่เรามองนะ
ก็ ผมคิดว่ามันก็มันตรงโจทย์นะครับก็คือ concept มันได้ครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ผม present คนแรกนะครับคือจับฉลากคนสุดท้ายแต่ได้
อ๋อพรีเซนต์คนแรก
present คนแรกด้วย
<laughs>
<chuckles>
เออมันเปรี้ยว
ก็คือ
เออ
ตรงนี้แหละ
present ปุ๊บเราก็ผมก็ไม่รู้ว่าผม present ดีไม่ดีใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
พอ present ปุ๊บผมก็มาดูเพื่อนๆว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อืม
present กันนะพวกผม present คนแรก
ค่ะ
ใช่ครับผมก็ว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วเนี่ยครับตอน
อืม
present
อืม
อืม
กรรมการอาจจะชอบตอน present ก็ได้เนี่ยครับ
แล้วตอนที่เราไป present ถามถึงเรื่อง present มากเรา present ยังไงบ้างแบบขอแบบลองเราเอาอะไรไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยบ้างตอนนั้น
อืม
คือพูดยังไง
ก็พูดตามสไลด์ไปแล้วครับพี่
ลองพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากฟังอะตอน
อ๋อ
present เพราะว่าอย่างที่เขาบอกไงเขาบอกว่าตอน present นี่แบบว่า อาจจะได้เพราะตอน present
อืม
อย่างงี้ใช่ไหม อืม ขอสักตอนหนึ่งช่วงหนึ่งแนะนำให้ฟังหน่อย
เอานะพี่
เอาเลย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 
<chuckles> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> คิดก่อน
<chuckles>
ครับก็ผลงานนี้นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากถนนคนเดินนะครับก็คือผมจะนำภาพที่เป็น ส่วนของถนนที่เป็นรูปคนเดินนะครับมา ใช้ในส่วนประกอบของรองเท้าดังนี้นะครับดังที่เห็นในภาพนี้ครับ ก็ <laughs> ตื่นเต้น
<chuckles> อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
<chuckles> ตื่นเต้น
นี่ขนาด present ผ่านมาแล้วนะ
ไม่เคย
เอาไปเลย10คะแนน <chuckles> เออประมาณนี้
ไม่จริงๆ แล้วกรรมการเขามีถามคำถามอะไรไหมแบบ
มีครับมี
เออต้องถามสิว่าเออทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรามีเจอคำถามไหนที่แบบว่า
คำถามปรับเสียง
ชะงักเลยไม่ชะงักเลยคือตอบไม่ได้หรือว่ายังไงมีไหม
โดนใจเออทำให้
มีครับ
มีถามคำถามยังไงบ้าง
เขาถามว่า
ถามว่าถ้าคิดว่าผลิตปุ๊บมันจะผลิตได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่มันจะขายได้ไหมนะครับ
มันจะขายได้หรือเปล่า เราตอบว่าไง
อืม
ก็ตอบว่า <coughs> ก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการนะครับ
<chuckles>
<chuckles>
เออ
คือเจ้าของผลงานก็ไม่มั่นใจว่าจะขายได้ไหม
เออ โมก็ตอบดีนะมันก็ต้องแล้วแต่เขาสิเขาจะซื้อไม่ซื้อ
<chuckles> เขาจะซื้อไหมก็คือเหมือนประมาณว่าไม่ใช่เรื่องของ
เออ ไม่ใช่เรื่องของฉัน
<chuckles>
ก็ฉันผลิตออกไปแล้วไง
เออผมมีหน้าที่ออกแบบ
ก็ อยากซื้อก็ซื้อสิไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อก็เก๋ทำไมล่ะ
โอ้ยตายแล้ว <chuckles> ตายแล้ว
เปรี้ยวมากนะคะ
มาอันนี้ก็เป็น
อืม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น้องๆนักศึกษาได้สร้างขึ้นเนาะ
ใช่ แต่ว่าต้องขอบอกไว้เลยน้องโมนี่ไม่ธรรมดานะคะคุณ
ครับ อืมยังไงครับ
เพราะว่านอกจากจะได้รับรางวัลนี้แล้ว
ครับ
น้องนี่ยังเป็น ทีมนักแสดงนะของละครเวทีของสถาปัตย์
อืม เล่นเป็นอะไร
เออด้วย
นอกเรื่องนิดนึง
เออขอนอกเรื่องนิดนึงเพราะว่า
<laughs>
ผลงานน้องเขาเยอะจริงๆ
เออ
อืม
เล่นนะครับ
เป็นเรือใช่ไหมเพราะว่าเห็นมี
เสากระโดงเรือ
<laughs> เล่นเป็นก้อนหินเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่
จริงเหรอ
<laughs>
<laughs> เล่นเป็นโจรสลัดคนหนึ่งบนเรือครับ
<laughs> อืม
ก็คือ
หน้าก็ให้นะเป็นโจรสลัดหน้าออก
อืม
ดู ดูหล่อแบบว่า เถื่อนๆนิดนึงอะไร
เออเห็นบอกว่ากลับมาวงกลับมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องรองเท้าที่น้องได้รางวัลมา
<chuckles> อ่าฮะ
รองเท้าคู่นี้ต้องบอกว่ากำลังจะได้จดลิขสิทธิ์แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อือหือ
บางคนอ่ะที่ดูอยู่ทางบ้านอ่ะอุ้ยลอกเลียนแบบดีกว่าระวังนะฮะ น้องโมน้องโมจะไป
เราไปจด คือเราจะต้องไปจดลิขสิทธิ์กับทาง
น้องโมจะไปจับ
adda เอง
อืม
ใช่ครับ
แล้วจะมีเขาบอกไหมคะว่ามีโอกาสที่จะได้ผลิตออกมาหรือเปล่าออกสู่สายตาประชาชนให้เราได้ใส่กัน
อืม
ก็เขาไม่ได้บอกครับว่าจะได้ผลิตไหมแต่ว่าเขาอยากจะซื้อไปดูไว้ก่อนนะครับ
อืมเหมือน
พูด
อืม
ไปเป็นแบบไว้
เหมือนว่าใช่ครับก็คือที่1ถึงที่3นี่คือจะได้จดลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับ
อื
อืม
มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงาน
อ้าว เล่าถึงรางวัลที่หนึ่งบ้างรางวัลที่หนึ่งเขาออกแบบลักษณะเขาเป็นยังไงให้เราเล่าให้ฟังหน่อย
เป็น <coughs> ลักษณะเป็นรองเท้าเหมือนได้รับแรงบันดาลใจมาจากปะการังอะไรสักอย่างนะครับ
อืม
เป็นเหมือนเป็นใช้สีส้มกับสีดำอะครับก็คือ
อืม
อืม
ผมว่าสวยครับน่า คิดว่าได้น่าจะได้ที่หนึ่งตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืมใส่
อืม
ตั้งแต่รอบ
แล้วน่าจะ
เป็นรองเท้าแตะเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นรองเท้าผ้าใบหรือยังไง
20 คน เป็นรองเท้าเป็นรองเท้าแตะเหมือนกันเนี่ยครับก็
หุ้มส้นอ๋อแตะ
อืม
คือวิธีการผลิตมันจะเป็นใช้โฟมอะครับพี่อัดฉีดทั้งตัวครับก็คือที่บริษัทเขากำหนดมาครับ
อืม อืมจะเบาอย่างนี้ใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะแต่เป็นปะการังน่าจะใส่แล้วเจ็บเท้าหรือเปล่า แทงเท้า
ทำจากโฟม
นี่นะครับที่เห็นในภาพเนี่ยครับพี่
เออ
เออเออไหนไหน
มาจาก
อ๋อนั่นไงสีโอ้สวยสวยสวย
คนที่ได้ที่หนึ่งคือ
ใช่ที่เป็นแบบพี่เขาจะหุ้มเท้าหมดเลยครับ
อืม
อ๋อที่เป็นสีส้ม
แล้วที่ได้ที่หนึ่งนี่คือจากที่ไหนคะจากมหาวิทยาลัยอะไรเอ่ย
จาก พี่เขาอยู่ปี4ครับลาดกระบังครับสถาปัตย์
ๆ
อืม
ลาดกระบังครับ
อ๋อ
อืมลาดกระบัง
อืม
นี
อืมแต่ของเราก็ใช่ย่อยนะ
่ ก็สวยนะดูเก๋ไปอีกแบบ
ตีลังกานะภาพเมื่อกี้
ไม่แต่จะบอกไว้ว่ารูปแบบดีไซน์ของน้องเนี่ยคือ เรียบแต่เก๋นะ
<laughs> ต้อง
คืออาจจะไม่มี
อันนี้คือความรู้สึกของผมนะคือรองเท้าของน้องมองปุ๊บแล้วมันดูมันทะลุถึงโจทย์อ่ะ
อะไรมากอืม ก็คนเดินไงก็เป็นคนไง
เออมันเป็นถนนคนเดินคือบอกกันไปเลยว่าถนนคนเดิน ก็รองเท้าเนี่ยใส่ให้เดินเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหม
ก็คนเดิน ก็เป็นคนเดินไง
เออ
ก็เป็นคนแล้วก็เดินก็ใส่เดิน
แต่ว่าเออเดี๋ยวงงของรางวัลที่หนึ่งเป็นปะการัง
ก็พาปะการังไปเที่ยวถนนคนเดินไง
เดี๋ยวเขามาได้ยินไม่ใช่เดี๋ยวเขามาได้ยินว่าเรามาดูถูกผลงานเขาไม่แต่มันผมงงไงเขาอาจจะมีเหตุผลหนึ่งที่ตอบโจทย์ตรงนั้นเปล่าเขาเหตุผลว่ายังไงถามน้องดิได้ยินเพื่อน
ไม่ ไม่ไม่ได้ ไม่ อืม
present
ก็ พี่เขาก็
อ่า
เปล่าครับผมไม่ได้ฟัง
present คนแรกตื่นเต้นอยู่เลยไม่ได้ฟัง
แต่งานพี่เขาคือถ้า
เออ
อืม
ผมคิดว่าถ้าผลิตผมว่ามันขายได้ครับ
อ๋อ
ก็คือทางบริษัทเขาจะดูเรื่องการตลาดด้วยครับเป็นหลักด้วยครับ
อืม
อ๋อ
อืม
เขาจะ
อา
ก็คือ เราแบบดีไซน์สวยอย่างเดียวไม่ได้ก็คือการตลาดต้องนำมาครับผม
อืม
ใช่ครับ
อาจจะดูแปลกแล้วก็แหวกแนวไม่เหมือนใครอีกทั้งอีกเหตุผลหนึ่งอาจจะใส่สบายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยได้ไป
อืม อืม
ครับ
คือน่าจะขายได้จริงเพราะว่าเห็นรองเท้าแบบเนี้ยที่แบบหุ้มๆแบบเนี้ย
อืม อือฮึ
จะขายดีมากในช่วงนี้ อืม
อืม
นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าผลงานของน้องโมนะครับจะได้ถูกผลิตจริงหรือเปล่านะครับก็รออุดหนุนผลงานของน้องเขาแล้วกัน
ค่ะ อืม ใช่มีหลายสีด้วยนะมีสีแดงสีฟ้าสีชมพ
อืม สีนี้คื
ู
อ เราบังคับให้มีแค่นี้หรือว่าทาง
หรือว่าฟรีไปเลย
หรือว่าฟรีไปเลย
ก็คือ ตอนรอบ20คนก็คือ
ค่ะ
กรรมการเขาบอกว่าเขาอยากเห็นสีที่ก็คือตอนแรกผมทำเป็นแต่สีขาวอะครับ
ค่ะ
อืม
แต่กรรมการก็อยากเห็นสีว่ามันเป็นสีอะไรบ้าง
อืม
ถ้าสมมุติได้ผลิตเนี่ยครับเข้ามาเป็นสีมันเป็นสีสันที่สดใสครับ
อืม
อืม
แต่สวยทุกสีเลยนะถ้าผลิตออกมาจริงนี่สามารถใส่ได้เลยนะ อืม สีฟ้าก็สวยสีชมพูก็ดูเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะสีแบบน้ำเงินก็ดูเป็นผู้ชายผู้ชายสีสันแบบสดใสสวยงามนอกจากสีขาวดำแล้วก็สีอื่นๆก็ยังน่าอุดหนุนน่ะถ้าผลิตออกมาได้จริงเป็นคนหนึ่งแหละที่อยากจะซื้อรองเท้าของน้องจริงๆ
อืม ใช่
อืมนะคะ
คิดว่า <chuckles>
อะไร
ผมกำลังคิดว่า
ว่า
ผมกำลังคิดว่าให้มันเป็นส้นสูง
<chuckles>
<laughs>
คุณ รองเท้าแตะมันก็ดีไซน์มาเฉพาะรองเท้าแตะมันจะมาเป็นรองเท้าส้นสูงรองเท้าส้นสูงหน้าเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> อืม
เออ
นะครับ
ก็จะเก๋ไปอีกแบบต้องรอให้เขาประกวดอีกทีแล้วให้น้องทำแล้วก็ส่งเข้าไปประกวดอีกรอบหนึ่ง
โอเคนะครับผมอยากจะให้น้องฝากถึง
เออ
เพื่อนๆนักศึกษาหรือว่าน้องๆนักเรียนที่ดูกันอยู่เนี่ยเผื่อเขาอยากจะมี แรงบันดาลใจในการทำเราอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างครับ
ค่ะ
ก็ อยากให้ลองส่งผลงานดูนะครับเผื่อว่า จะได้เหมือนผมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
ลองส่งไปแบบเอาประสบการณ์นะครับก็คือ
เอา อืมๆ
เงินรางวัลผมว่ามันไม่สำคัญนะครับแต่ที่ได้ก็คือมันประสบการณ์ที่ผมหาไม่ได้แล้วครับ
ครับมันก็เหมือนเป็นกำไรเนาะเรื่องรางวัล
อืม
ใช่
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่
ค่ะ
ได้ไปล่ารางวัลต้องบอกว่าเป็นการล่ารางวัลนะครับเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่น้องๆไขว่คว้ามาด้วยมือของตัวเองเลยนะครับ
ใช่ทำด้วยมือทำด้วยสองเท้าสองมือหนึ่งสมองเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งดาวใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้รู้จักกันในวันนี้นะคะสำหรับน้องปณิธานนะคะ
ครับ
ครับ
นักศึกษาชั้นปีที่2คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งถือว่าประสบ
ครับ
ผลสำเร็จมากเลยทีเดียวเราหวังว่าการพูดคุยในวันนี้จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเนาะที่ฟังรายการเราอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้
อืม
เวลาหมดเวลาลงแล้วล่ะ
ครับแต่ผมอยากให้น้องเขาฝากถึงละครเวทีเขาหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
จะมีมาโปรโมทในรายการของเราด้วยนะครับปีนี้นอกเรื่องไปนิดนึงกลับมาปุ๊บมาถึงละครเวทีอีกรอบนึงอยากจะให้น้องฝากถึงละครเวทีครับไหนๆก็เป็นนักแสดงละ
ลืม อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้สถาปัตย์นำเสนอเรื่อง
ก็อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดครับ
อืม
มีชื่อเรื่องว่า The Pirata สงครามอิสรภาพดาบแห่งท้องทะเลครับ เปิดแสดง
อืม
13 ถึง 17 มกราคมครับ
อืม
ที่จะถึงนี้ครับ
อืม
บัตรราคาเท่าไหร่คะ
บัตรราคา 90 บาทครับ ซื้อบัตรได้ที่ตลาดมอดินแดงครับ ทุกวันเลยครับ
อืม ต้องรอไปลุ้นดูนะครับว่าจะมีรองเท้าคู่นี้ไปอยู่ปรากฏอยู่ในเรื่องนั้นหรือเปล่าอาจจะมี
เออ นะ ของแถมไงเออ
พระเอกอาจจะใส่อะไรอย่างนี้พระเอกอาจจะใส่มาเป็นอาวุธของพระเอก
พิราต้าเดินถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยเบาๆ
<laughs> ก็ว่ากันไป นะครับ
เวลาหมดเวลาแล้วจริงๆค่ะเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ได้นะคะในวันต่อไปนะคะติดตามพวกเราได้รายการดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
Mission of Star ภารกิจดาวตั้งแต่เวลา 18:10 น.ถึง 19:00 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะสำหรับวันนี้ผู้พรทิพย์คำดี
ฉัตรอภิฉัตรมณีจักรและน้องปณิธาน
ครับ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันเวลาเดิมแบบนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mission of Star ภารกิจดาว